โลสวนสัตว์สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ไปซื้อลำไยนอกโลก วันนี้เราอยู่ช่องช่างจ่อยเรียวๆวันนี้เราจะมาดูรูปช้างกันนะ รูปช้างพี่ก็ได้เก้าเต็มสิบได้เก้าคะแนนนะก็ครูครูให้ทำงานนะทุกคนเราไปดูกันเลย
Like a game master.
We're building a prison.
Prison.
My brother told me it's not just for
นี่ก็คือช้างของผมนะ
rocks too.
นี่เขียนว่าช่างจ่อยเรียวๆ
We're shacking up,
เก้าคะแนนนะครับ ลายเซ็นนะ
Lake Farm.
เราจะอ่านให้ฟัง
Gracie's house. We used to be friends.
ช้าง ตัวใหญ่
Always acting like she's too good for everybody, even though her daddy works for the Man in Black like ours do.
งวง
Who's the man in black?
งวงยาว
It's driven around in a black car.
งวงยาว งาโต ช้างเมื่อก่อน ใช้รบกับพม่า เช่น
I made you some more eggs.
สมเด็จพระนเรศวร
That is more than okay, thank you.
ชน
You know,
ช้างกับพระมหาอุปราชา
time a little bit quicker.
และ
In my book,
ช้างยัง
we're even.
คงเป็นสัตว์
These are delicious.
อยู่ ณปัจจุบัน